สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีของมาเพิ่มอีกแล้วนะจ๊ะ นี่รุ่นใหม่เลยกับ รุ่น Scanival นะครับ ที่ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกับ Freak the Chic แล้วก็เป็นรุ่นเดียวกับตัว Ghoul Flare นะครับ ตัวนี้จะมาเป็น Cos Wolf นะครับ แล้วก็มี Skerita นี่มี Skerita นะ สวยมาก แล้วก็ Draculaura บอกเลยว่ารุ่นนี้น่ารักมาก เพราะว่ามีตุ๊กตาท่านแคลเฟเบรัสด้วยนะครับ นี่ มุ้งมิ้งมาก แล้วก็มีอลิสอลิสแตร์มาเพิ่มนะครับ แล้วก็มีบลอนดี้ล็อกมาเพิ่ม wave หนึ่งนะครับ แล้วก็มี Holly O'Hair นะครับ รุ่น Sugar Coat นะครับ มาเพิ่มเหมือนกัน และทีเด็ดของวันนี้เลย ตัวนี้ Finnegan Wake นะครับ เป็น Son of a Mermaid นะครับ หรือว่าเป็นลูกของนางเงือกนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น fan vote winner ด้วยเห็นไหมเขาเขียนอย่างนี้เลย นี่เป็นลูกของนางเงือก ก็คือจะนั่งรถเข็นนะครับ โอ้ยสวยมาก นี่ นะครับถ้าเกิดน้องๆสนใจนะครับ สามารถดูรายละเอียดสินค้าได้เลยที่เพจ Facebook แล้วก็ Instagram ของ PONYTHSHOPs นะครับ หรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สาม แปด เก้า แปด สอง สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม หก สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ นะครับ ไว้เจอกันเทปหน้าครับน้องๆ บ๊ายบาย